สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง มื้อ มื้อนี้พามา ว้าวไปยอด เยี่ยม <laughs> โอ้วัยรุ่นเหลือหน่อยอะ วัยรุ่นเหลือหน่อย สิ่งก็มูเลยอะ ทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ มีรถ มีรถบริษัทอยู่คันเดียวนอกนั้นรถรถรวมเบิด เดี๋ยวหนูจะนับว่ามีกี่เที่ยวว่ามีกี่คัน เนี่ย รถคันนี้เป็นรถ บริษัท เก่าแต่เก่านะคะทุกคน บอกเลยไม่ธรรมดาหนุ่มขวัญ <laughs> จัดให้จักฉากเนี่ย ของแท้ของแท้ หนุ่มขวัญฟ้าบันดาล ตามด้วยเสียยุง สิเว้าแต่อันขั้นหูเด้อพี่น้องขั้นบ่หูก็สิบ่หูซื้อได้บาดนี้ ไปแล้วหนุ่มขวัญ รถบริษัท มีอยู่คันเดียวบ่คือหมู่หรอกก็บ่คือไผ ว่าสิเอามาแล่นนำหมู่ก็มาบ่ได้พี่น้องรถมันหลายโพด มาถ่ายเอาแต่คลิปก็พอแล้วเนาะ แต่ได้ยินข่าวว่าบู้เด้พี่น้องแต่วุ่นบ่บ่ได้มาจักเที่ยนี่กำลังมา แต่ว่าตีเลขน่ะมาถ่ายเจวราแล้ว อ้าวหนุ่มขวัญ อ้าว ของแท้ของแท้ ฟ้าบันดาลสั่งลุย เอาเหยียบ หนุ่มขวัญเหยียบ <laughs> เยี่ยม ว่าไม่ได้นะจ๊ะของแท้นะจ๊ะ แต่ละมือแต่ละวันขันมาทายเล่าต้องมีแนวห่างในรถเล่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มีแนวห่าง ปกติเราห่างซุมื้อ นี่คันที่ห้า เนี่ยตีฝาได้เฮือนหรอวะ หาคันแล้วนับได้หาคันแล้วแต่เบิ่งสิมีจักคัน อู้แดดร้อนคักพี่น้อง เอาหนุ่มขวัญ ห้าแล้วคันนี้คันที่หก เสียตั้ม หนุ่มขวัญติดลมกลางทุ่งนาแล้ว อันนี้เป็นคันที่เจ็ด คักก็บุญบังไฟ มองนี่นาเสียวร้อยเที่ยวนะคะแต่ว่าตอนนี้ได้ไปแล้วหาสิบเที่ยวก็เหลืออีกห้าสิบเที่ยว มาบ่ทันตอนช็อตเด็ด เขาเจ้าว่ามวนมั่นหลายว่าซั่นนะ แต่ว่ามาฮอดบุญมาได้เห็นติดลมจะคันอยู่ ชีเด็ดฟ้าบันดาล <laughs> หนุ่มขวัญ ได้ตั๋วนำเขาบ่นี่ คือบอกว่าอ้าว หนุ่มขวัญว่าเอ็มร้อยแน่ว่าซั่นว่าบ่ค่อยดีดปานใดแล้วว่า จัดให้จ้า ทางนี้มีเครื่องดื่มนะคะแต่บางวันก็มีแต่น้ำเปล่าบางวันก็ จะมี เอ็มร้อยคาราบาวแล้วแต่มือพี่น้องแต่มื้อนี้น้ำเปล่าหลายกว่าแต่ว่ากินฟรี กินฟรีไม่เสียตังค์นะคะรถคันนี้ น้ำดื่มบริการฟรี เอานับเดี๋ยวจะขั้นหรอบัดนี้ลืมแล้วบัดนี้ เจ็ด แปดเก้าเออได้เก้าแล้วถ้านับบ่ผิด เก้าคันแล้ว มีอีกบ่ โอ้มีแต่คันแรงๆมีแต่ของแท้เลย โอ้คันนี้สงสัย เอฟ ซี ตัวยงติดทั้งสติกเกอร์ข้างหน้าติดทั้งท่อ ตีเล็กว่าสันว่า จราจรติดขัด จราจรติดขัด ขันมาซบจังหวะเฮาก็สิได้ไปเลยแต่ถ้าว่ามาสถานการณ์สิเฮาต้องถอยนะ ถอยยาวถอยยาวว่าหันเดี๋ยวเฮาถอยแล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วแปดเก้า แปดขั้นฟ้าเก้าขั้นสีส้ม เก้าคันแล้ว ก็ ว่าหันนับได้เก้าคันแล้ว คันนี้น่าจะเป็นคันที่สิบ สิบแล้วก็สิบเอ็ดปิดท้ายโอเวอร์แมนวะ เก้าสิบ บ้านได้เห็นหนุ่มอัน คันนี้เป็นคันที่สิบ โอ้ฝุ่นฝุ่น คันนี้คันที่สิบเอ็ด รวมทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดคันนะถ้าถ้านับถือ <laughs> ประมาณสิบเอ็ดสิบสองคันเพราะว่าตามที่วุ้นถ่ายคลิป คันนี้จะเป็นคันแรก อ๋อสิบสอง เสียอันถือแซงนี่เสียอันบ่ทันได้มานำหมู่นี่ สิบสองคัน ปิดท้ายเสียอัน เสียอันแล้วก็ปลายอดโอ้ โอ้ ใจเย็นเบรก ว้าย <laughs> โอ้ปลายอดดิมันธรรมดาอีหลีอะ ห้อยตะลุมเลยปลายอด ปลายอดเจ้าเฮ็ดหยังคือไงแท้ โอ้ยขับขับรถปั่นวัยรุ่น วัยรุ่นเหลือหน่อยก็มูได้หนิ <laughs> วัยรุ่นเหลือหน่อยขับรถว่าแม่นผู้บ่าวสิบหกสิบเจ็ดปีพู้นแหล้ว อยากเท่บางไรเท่เลยฟรีสไตล์อะสันว่า เสียบดากได้บางไรนำรถ สามคันนี้มีแต่รถไฟนะหลายคนบอกว่ารถไฟอีหยังเขาก็เห็นเป็นรถหกล้อ หมายถึง สไตล์การแต่งรถนะคะรถไฟก็จะมีแต่ไฟเยอะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเห็นเขาบอกว่าน้ำเขา เอาถ้าเบิ่งปลายอดแล้วสิไปทางไหน เอาปลายอดเสียวดานอยู่ว่าปลายอด โอ้ตามตูดกันมา ระวุ่นระเวียเลยนู่นฝั่งโน้นก็ไปแล้ว ฝั่งนี้ก็รถไฟมาอีกคัน ตามด้วยรถอะไรนะ <laughs> รถดูดซ่วม <laughs> ตามด้วยหนุ่มขวัญฟ้าบันดาล ว้าว ของแท้ของแท้ โอ้ <laughs> มีแต่คนคักๆเลยวะ <laughs> อิ๊ว โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น มีแต่ของแท้เลย ถือตีเล็กตัวตกเอ่อทงหน้าซะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฟ้าบันดาลนะคะ พิกัดหน้างานเราก็อยู่บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ บ้านส้มปล่อย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะเบิ่งบรรยากาศทีมงานเฮ็ดเวียกเจ้าของบ่ได้เฮ็ดมาถ่ายแต่คลิปเพราะว่ารถมันหลายโพดค่ะก็เอาบุญสิบกว่าคัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศในบ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นนอกบ่อนะคะหม่องเท แต่ในบ่อเนี่ยบุญบ่ทันได้เห็นจักเที่ยแต่ว่าตีเล็กนี่มาถ่ายซุมื้อ ว่าด้วยเรื่อง ทางบ้านนะคะ บุญบ่ค่อยได้มาลงคลิปเดี๋ยวนี้ จังไดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ทางบ้านบ่สำบายต้องไปเฝ้าผู้เฒ่าอยู่โรงพยาบาล เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป เมื่อใดบ่ได้ไปก็ได้มาถ่ายคลิปนำสามีนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ